โอเค สวัสดีสมาชิกทุกท่านกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่กับผมยาวนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมีแอปตัวใหม่นะครับ ก็เป็นเว็บใหม่แล้วครับ เพิ่งเปิดวันนี้เลยนะครับทุกคน โอเค ถ้าใครสนใจลงทุนนะครับ ก็ กดลิงก์สมัครแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้คลิปวีดีโอได้เลยนะครับ โอเค ก็ถ้ากดลิงก์เข้ามา โอเค ส่วนตรงนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะครับ อ่ะ ใส่เบอร์โทรของเรานะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็เป็นรหัสเนี่ยอยู่ขวามือนะครับ ก็ใส่กรอกไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ตั้งรหัสผ่านของเราเองครับสอง เนี่ยอันที่3กับอันที่4ก็เป็นรหัสผ่านยืนยันนะครับอ่ะรหัสผ่านที่เราสร้างมาเอง ส่วนอันนี้เป็นรหัสเชิญนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสเชิญของพี่ชายผมเองครับ คือเขาเชิญผมมานะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ส่วนของผมก็สมัครเรียบร้อยนะครับ ผมก็เข้าสู่ระบบอย่างเดียวนะครับ กดลิงก์มาสมัครเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็ใส่เบอร์โทรใส่รหัสผ่านเรียบร้อยก็กดดาวน์โหลดแอปก่อนก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดแอปอยู่ข้างล่างครับ โอเค กดดาวน์โหลดก่อนเลยนะครับ ดาวน์โหลด Android นะครับ ทุกคน กดเลย แล้วก็ตกลงนะครับทุกคน โอเคครับ รอสักครู่นะครับทุกคน โอเค ดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดมาเลยนะครับทุกคน ติดตั้งนะ รอสักครู่ แล้วก็กดเปิดได้เลย ปึ้ง โอเค ตอนนี้เราได้แอปมาแล้วนะครับ อนุญาตหมดเลยครับ กดกากบาทมาเลย เข้าสู่ระบบ อ่ะ แค่นี้นะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดกับวิธีการสมัครแบบง่ายๆครับ ส่วนเว็บนี้ก็เป็นเว็บใหม่นะครับ โอเค กดเข้าสู่ระบบก็กรอกหมายเลข โทรศัพท์ก็เบอร์มือถือของเราเองครับ โทรเสร็จแล้วครับ ก็ข้างล่างก็เป็นรหัสผ่านเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบเลยปึ้ง แล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ โอเค กากบาทออกมาเลยครับ โอเค มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ คือเว็บตัวนี้เพิ่งเปิดมาใหม่เลยนะครับทุกคน นี่ก็เป็นสมาชิกที่เขา ได้สมัครนะครับ ได้ทำการสั่งซื้ออะไรต่างๆนี่ครับ โอเค ก็ส่วนตรงนี้เข้ามาสู่ ตรงที่บัญชีของฉันนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ผมได้เช็คอินแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มาประมาณ6 บาทนะครับ6 บาทหรือ5 บาทเนี่ยก็แล้วแต่คนได้บางคนก็ได้9 บาท10 บาทก็ถือว่าโชคดีไปโอเคครับส่วนตรงที่เช็คอินนะครับ ทุกคนก็บางคนก็ได้สูงสุดถึง500 บาทเลยนะครับทุกคนโอเค ถือว่าได้เยอะมากเลยนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็มีการลงทุนเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็อยู่ตรงนี้ อ่ะลงทุนตรงนี้นะครับ อันที่2นะครับ ทุกคน โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทีมครับที่เราสามารถหาสมาชิกมาใหม่นะครับ โอเคนี่ ขนาดทีมนะครับ ยอดสั่งซื้อผมยังไม่ได้ทำการสั่งซื้อเลยครับ ยังไม่ได้เติมเงินคือผมจะมาแนะนำทุกคนดาวน์โหลดกับสมัครก่อนนะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ